ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนคลิปนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับพามาใส่ปุ๋ยสูตร 2577 นะครับ เป็นปุ๋ย 2577 ของยาล่ามิล่านะครับทำไมถึงต้องใช้ 2577 นะครับต้นหนึ่งเยอะแค่ไหนนะครับต้นแค่ไหนใส่มากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆนี่เป็นพันธุ์มูซันคิงนะครับต้นนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ ทำไมถึงต้องใช้ปุ๋ยสูตร 2577 นะครับเพราะเพิ่งผ่านแล้งมานะครับทุเรียนเพิ่งผ่านแล้งมาแล้วนี่ต้นฝนนะครับวันนี้วันที่ 12 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับก็จะ ให้ทุเรียนเขาได้เขียวขึ้นมานั่นเองนะครับต้นนี้ก็เป็นมูซันคิงอายุ 9 เดือนนะครับเพื่อน9 เดือนครึ่งนะครับและขนาดต้นขนาดนี้ใส่มากแค่ไหนนะครับเพื่อนทำรุ่นแล้วนะครับหลังจากทำรุ่นดายหญ้าถอนหญ้ารอบข้างแล้วนะครับก็ เราก็จะเปิดน้ำจนเปียกนะครับเปิดน้ำจนเปียกแล้วก็จะหว่านปุ๋ยไปนะครับนี่เป็น ปุ๋ยสูตร 2577 นะครับของยาล่ามิล่านะครับสาเหตุที่ใช้ยาล่ามิล่านะครับเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดีมากนะครับเพื่อนไม่ทิ้งกากขาวให้เห็นนะครับ นี่ครับผมถึงเลือกใช้ 15 15 ของยาล่าและ 25 77 ของยาล่านะครับ ต้นขนาดนี้ก็1กำมือนะครับเพื่อนๆโรยรอบครับนี่นะครับ โรยรอบต้นเลยนะครับ1กำมือนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็แล้วก็เปิดน้ำนะครับให้ปุ๋ยละลายออกไปนะครับให้หมด สาเหตุที่ใส่ 2577 ก็เพราะต้องการยูเรียเพิ่มให้เขาใบเขียวขึ้นแล้วก็กำลังแตกยอดนะครับเพื่อนนี่ก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับชุดนี้ต้นนี้อายุก็ 9 เดือนนี้นะครับ9 เดือนเศษๆนะครับ เป็นพันธุ์มูซันคิงครับเดี๋ยวไปดูต้นเล็กนะครับว่าจะใส่มากแค่ไหนนะครับต้นนี้1กำมือนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับหลังจากทำรุ่นนะครับดายหญ้าเสร็จนะครับมันมีเพื่อนคนหนึ่งถามมาว่าบางครั้งนะครับใส่ปุ๋ยโดยที่ไม่ดายหญ้านะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เลยที่ทุเรียนไม่เป็นอะไรนะครับก็จะมี ใส่ปุ๋ยเคมีทำไมทุเรียนถึงไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้หญ้าจะรกมากนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเนี่ยกำมือนึงเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่า ทุเรียนจะได้กินเท่าไหร่นะครับหญ้าก็จะเอาไปกินสักส่วนหนึ่งนะครับทุเรียนก็จะเอาไปกินสักส่วนหนึ่งนะครับที่นี่ก็จะ จากปุ๋ยที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงก็จะเป็นปุ๋ยที่ไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็โรยริม โรยไปเลยนะครับริมข้างนะครับชายทรงพุ่มนะครับทุเรียน9 เดือนนะครับเพื่อนๆก็ใส่1กำมือได้นะครับในกลางนิดนึงแล้วก็โรยรอบนี้แล้วก็ เปิดน้ำให้ละลายให้หมดนะครับก่อนใส่ก็เปิดน้ำก่อนให้ดินเปียกทำรุ่นนะครับทำรุ่นรอบข้างแล้วก็โรยปุ๋ยไปอ้อมต้นแล้วเราก็ เปิดน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ปุ๋ยละลายให้หมดนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นเล็กกว่านี้อีกนะครับ ครับเพื่อนๆครับต้นนี้ก็มูซันคิงเช่นกันนะครับต้นนี้อายุประมาณสัก7 เดือนนะครับปลูกหลังชุดนั้นนะครับหลังชุดนั้นประมาณ2 เดือนนะครับต้นนี้ ก็แตกยอดประมาณสักชุดที่3นะครับเพื่อนๆนี่ครับหน้าแล้งก็ไม่แตกนะครับหน้าแล้งก็เพิ่งแตกยอดชุดนี้เพราะฉะนั้นปุ๋ย2577 ก็จะช่วยให้เขาได้เจริญเติบโตทางกิ่งก้านทางใบได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะจะเป็นสูตรปุ๋ยที่มียูเรีย ตัวหน้าจะค่อนข้างเยอะนะครับ2577 นั่นเองนะครับตัว7 77 หลังก็จะเป็นฟอสฟอรัสนะครับตัวกลางเป็นฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ฟอสฟอรัสเนี่ยเขาบอกว่าละลายน้ำได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับหลังจาก สูตร 25 77 หมดไปต่อไปก็จะเป็นสูตร 15 5 20 นะครับเดือนนี้ก็จะ 1 เดือนผ่านไปแล้วก็จะมาใส่ สูตร 25 77 นะครับ นี่นะครับ ก็โรยเลยนะครับเพื่อนๆไม่มีอันตรายนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมใส่มาอย่างนี้ตลอดนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสูตร 15 15 นะครับเดือนที่แล้วก็จะเป็นสูตร 15 15 มา 3 เดือนหมดไป 1 กระสอบและ 25 77 นี่ก็จะใส่ได้ประมาณสัก 3 เดือนก็จะหมดไปอีก 1 กระสอบแล้วก็จะเป็นปรับเป็นสูตร 25 5 20 15 5 20 นะครับ ไปดูตัวเล็กกว่านี้อีกครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆเป็นชุดที่ปลูกใหม่นะครับปลูกประมาณสักเดือน ธันวาคมปีที่แล้วนะครับธันวาคม 63 นะครับก็ประมาณสัก 6 เดือนนะครับต้นนี้ประมาณ 6 เดือนนะครับก็จะใส่ปุ๋ยสูตร 25 77 1กำมือนะครับเพื่อนๆ25 77 นะครับก็ละโรยริมข้างนี้เลยนะครับห่างๆใบหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับโรยห่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยที่สำคัญกับทุเรียนมากๆนะครับเพื่อนๆจะได้ให้เขาเจริญเติบโตได้ไวนั่นเองนะครับบางครั้งเราใช้แต่ชีวภาพมันก็ ค่อนข้างจะ ตอบสนองให้เราไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับไม่เร็วเต็มที่เพราะ ทำไมถึงต้องใส่ให้ตอบสนองให้เต็มที่ก็เพราะความยากจนนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเราทำอะไรผิดพลาด เกษตรกรผิดพลาดบ่อยนะครับผิดพลาดบ่อยก็ ทุเรียนก็เป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา ลืมตาอ้าปากได้หรือว่ามีอยู่มีกินเพื่อจะได้ผลให้ได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เร่งมากนะครับเพื่อนๆต้นแค่นี้ก็1กำมือไม่ต้องแน่นมากนะครับ1กำมือไม่ต้องแน่นมาก ก็โรยริมข้างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ25 77ครับผม ครับเพื่อนๆครับการใส่ปุ๋ยทุเรียนก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับตามฤดูกาลของอากาศของฝนฟ้าอากาศนะครับเพื่อนๆครับหน้าแล้งก็จะใส่อีกสูตรหนึ่งหน้าฝนก็จะใส่อีกสูตรหนึ่งฝนหนักก็จะใส่อีกสูตรหนึ่งนะครับแล้วโดยเฉพาะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับปุ๋ยชีวภาพก็จะไม่ขาดนะครับก็จะให้ประมาณสัก2 เดือนต่อ1ครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ครับเพื่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดู YouTube ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นอย่างมากนะครับ เราคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับจะเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ